สวัสดีครับพี่น้องอสมวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการวันโอนเงินค่าบริการ ของพี่น้องอสมอสส ที่ท่านทำผลงานของเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับ จะต้องได้รับค่าป่วยการในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงวันโอนเงินนะ ทำให้ท่านอาจจะแปลกใจว่าเงินเข้าบัญชีวันไหนแน่ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวท่านดูหนังสือของกรมบัญชีกลางนะ ทุกท่านครับหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่หนึ่งสองจุดหก ทับ สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ ลงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า แจ้งเปลี่ยนแปลง ปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านผ่านระบบบูรณาการข้อมูลสวัสดิการสังคม e-Social Welfare ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า หนังสือมีไปถึงอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ บอกว่า ตามที่ได้แจ้งปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านผ่านระบบ บริการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกห้านั้น กรมบัญชีกลางขอเรียนว่าเนื่องจากคณะรัฐมนตรี มีมติเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ กำหนดให้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองห้าหกห้า ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงขอเปลี่ยนแปลง ปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าป่วยการ ของอสม ผ่านระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า รายละเอียดตามที่ส่งมาด้วยนะครับ แปลเป็นภาษาชาวบ้านว่า ท่านทำงานเดือนมิถุนายนค่าป่วยการท่านจะได้เดือนกรกฎาคม เดิมทีเขาจะจ่ายให้ท่านวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า แต่พอดี เขามีมติครม.ให้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า เป็นวันหยุดราชการ ทำให้กรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ สิบห้า ได้นะครับ เอาทีนี้ ถ้าโอนเข้าบัญชีวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ไม่ได้ จะโอนเข้าบัญชีวันไหน ท่านดูปฏิทินการทำงาน สำหรับการจ่ายเงินของเงินค่าป่วยการของอสมนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะ เริ่มต้นที่ท่านทำแบบอสมเนี่ยนะ อสมหนึ่งส่งรายงานการปฏิบัติราชการประจำเดือนเนี่ยนะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ขั้นตอนจะ มีหลายขั้นตอนพอสมควรจนถึงวันที่ท่านได้รับเงินค่าป่วยการนะ ท่านดูนะครับบรรทัดก่อนสุดท้ายเนี่ยบอกว่า ธนาคารพาณิชย์โอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ผ่านบัญชีธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์นะครับ ของอสมเป็นวัน อังคารนะครับที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นั่นแสดงว่า ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมแทนที่ท่านจะได้วันที่ สิบห้า ก็คือวันศุกร์ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ค่าป่วยการของท่านจะเข้าบัญชีธกสเร็วกว่าเดิม เป็นวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า เงินเข้าบัญชีแล้วก็อย่าเพิ่งถอนมาหมดนะ เหลือให้ชกสอสมหักบ้างนะครับ จะได้หักเป็นปัจจุบันนะ นี่เป็นข่าวสารที่ต้องการจะส่งสารให้พี่น้องอสมอสสได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ